ก็สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ใครที่อยากเป็นอาสาสมัครนาวิกโยธินทหารพรานจันทบุรีนะครับ ก็สนใจก็ฟังทางนี้ก็รับ แปดสิบสาม อัตรานะครับ ไม่ต้องสอบนะครับ เทสร่างกายอย่างเดียวนะครับ ประกาศหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะครับรับสมัครบุคคลพลเรือนเข้าเป็นอาสาสมัครนาวิกโยธินนะครับจำนวน แปดสิบสาม อัตรานะครับ สังกัดนาวิกโยธินค่ายเทวาพิทักษ์อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็รับสมัครนะครับ ชายไทยนะครับ อายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี และไม่เกิน สามสิบ ปีบริบูรณ์นะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สามเก้า นะครับ ก็ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี ห้าหนึ่ง นะครับสำหรับคนที่ต่ำกว่าอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ ต้องได้รับการอนุญาตจากบิดามารดาและผู้ปกครองก่อนเท่านั้นนะครับ ความสูงต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรครับ น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับการรับสมัครคือต้องสมัครด้วยตัวเองนะครับ ของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า นะครับ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง สิบสี่นาฬิกานะครับ ที่สนามยิงปืนนะครับ หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธินนะครับ ค่ายเทวาพิทักษ์อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็สมัครด้วยตัวเองนะครับ ของวันที่ สิบเจ็ด นะครับ พร้อมเทสร่างกายด้วยนะครับ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะครับ ถึง สิบสี่นาฬิกานะครับ คือบ่ายสองนะครับ ก็คือใครจะไปสมัครนะครับ ต้องไปพร้อมเทสร่างกาย ก็จะมีนะครับ การยื่นใบสมัครนะครับ การทดสอบปัญหาจิตเวชนะครับ มีการทดสอบร่างกายนะครับ คิดตามเกณฑ์คะแนนนะครับ ตามที่หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธินกำหนดนะครับ ก็มีการดึงข้อนะครับ การยึดพื้น การลุกนั่ง และการวิ่ง แปดร้อย เมตรนะครับ เทสร่างกายเสร็จนะครับ ก็จะประกาศผลนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม มกรานะครับ ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ตามเว็บไซต์ของ Facebook ที่พี่กำหนดไปให้นะครับ ถ้าใครได้แล้วนะครับ ก็ตารางงานตัววันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ เก้าโมงเช้านะครับ ก็ที่สนามยิงปืนเหมือนกันนะครับ ก็พี่จะขึ้นเบอร์ติดต่อแล้วเว็บไซต์ทาง Facebook ไว้ให้นะครับสำหรับใครที่อยากเป็นนะครับ หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน ค่ายเทวาพิทักษ์นะครับอำเภอโป่งน้ำจังหวัดจันทบุรีใครที่อยู่ใกล้ๆพื้นที่นะครับ ที่อยากเป็นอาสาสมัครทหารพรานนาวิกโยธินนะครับ ก็สามารถไปยื่นใบสมัครพร้อมเทสร่างกายได้วันที่ สิบเจ็ด มกรานะครับ ตามเบอร์ที่พี่ติดต่อมาให้นะครับ ก็สนใจก็จะมีขึ้นเว็บไซต์มาให้นะครับ ขอบคุณครับ